พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับธกสนัดโอนเงินเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทรับสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะมาฟังรายละเอียดเลยค่ะสำหรับความคืบหน้าเงินช่วยเหลือชาวนานะคะก็คือไร่ละห้าร้อยบาทนั่นเองสำหรับเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดภูเก็ตนะคะที่จะมีการ ประกันรายได้ข้าวนะคะและก็พ่วงกับโครงการคู่ขนานวงเงินรวม ห้าหมื่น ล้านกว่าบาทนะคะและก็ยังมีเงินค่าสนับสนุนบริหารจัดการและก็พัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ คือเริ่มจากเดือนพฤศจิกายน หกสาม นะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือการลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตข้าวนั่นเองค่ะโดยในช่วงแรกนะคะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารงบประมาณของรัฐบาลจะจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนะคะปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ในรอบแรกเบื้องต้นนะคะอัตราไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินครัวเรือนละยี่สิบไร่รับสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะเกษตรกรชาวนาสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปก็เป็นลิงก์ของธนาคารธกสนั่นเองค่ะก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทวันนี้ก็วันที่สามสิบพฤศจิกายนแล้วพรุ่งนี้นะคะวันที่หนึ่งธันวาที่ทางธกสนะคะมีการนัดโอนเงินไร่ละห้าร้อยบาทให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมเช็คดูนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาเรานะคะสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะสำหรับงวดที่หนึ่งและก็งวดที่สองนั้นได้ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยส่วนตัวทางบ้านก็ได้รับเป็นงวดที่สองนะคะสำหรับเงินโครงการประกันรายได้และงวดที่สามหรืองวดต่อๆไปนะคะก็รอฟังประกาศราคาอ้างอิงต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดที่ใหม่ๆต่อไปค่ะ